สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า บรรยากาศเช้าๆ ป้าต๋อยมาถ่าย ต้นใบแป้น ใบแป้นข้างบ้าน ตั้งแต่สมัยที่ แม่แฟนป้าต๋อยยังอยู่ มันจะเป็นต้นกอเล็กๆอยู่เนาะ ตอนนี้มันเริ่มขยายละ เวลาฉู่ฉี่ปลาทู ป้าต๋อยก็จะเก็บไปใส่ วันก่อนมดแดงเยอะนะเนี่ย แล้วก็มีคนขึ้นมะพร้าวเขาทำยามาเบื่อมดแดงอ่ะป้าต๋อยก็เลยขอเขา ให้เขาเบื่อมดแดงให้ป้าต๋อย ตอนนี้ไม่มีแล้ว มดแดงเหลือแต่รังแล้ว ไปหมดแล้ว เมื่อวันนั้นมาทำรังอยู่เต็มหมดเลย นี่ไปหมดแล้ว โดนยาเข้า ถ้าไม่งั้นมีแต่มดแดงทั้งนั้น แบบว่าสวนข้างๆบ้านป้าต๋อยนี่คือ เขาเบื่อมดแดงไง พอสวนข้างๆเบื่อมันก็หนีมาแถวบ้านป้าต๋อยแหละ ต้นมะพร้าวจะมีมดแดงทั้งนั้นเลย คนขึ้นมะพร้าวเขาก็เลยหายามาเบื่อ ถ้าไม่งั้นมันขึ้นไม่ได้ กังมันเอาไม่ได้ มดแดงก็หนีมาอยู่แถวต้นส้มมั่ง ต้น ใบแป้นมั่ง ตอนนี้ยังมีเชื้อรามาแทนแล้วนะ เนี่ยขาวๆเนี่ยเชื้อรา ไหนอะ นี่ขาวๆนี่ ราแป้งนะเนี่ย ราแป้งเนี่ย แต่ต้องหายาแล้ว ต้องหา อะไรมาฉีด เพลี้ยราแป้ง ขาวๆ พอเพิ่งเริ่มเนี่ยเพิ่งเริ่มจะมี ต้องหาทางกำจัดก่อน ไม่เราก็ฆ่ามันจ้ะ บีบมันออกบี้มันออก ให้มันตาย พอมันมาเราก็จัดการมันอีก มันก็หมดอะ ใบแป้น ตามภาคอีสานไม่รู้มีหรือเปล่าเนาะใบแป้น นี่แถวภาคใต้อะเยอะ เอาไว้ใส่แกง เอาไว้ใส่แกงไอ้เนี่ยแกงปลากด ถ้ามีปลากดได้ปลากดมานะ แกงคั่วปลากด แล้วก็เนี่ยใส่ใบแป้นนี่แหละ แล้วก็ เวลาฉู่ฉี่ปลาทูก็ใส่ใบแป้น จะหอมดี บางคนเขาก็ใส่ใบมะกรูดเนาะ แต่บ้านป้าต๋อยนี่ใบมะกรูดมันยังไม่ใหญ่ที ยังไม่พอกิน ยังไม่ทันกิน ป้าต๋อยปลูกไว้ต้นหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่ามันยังเล็กๆอยู่ มันเลยไม่เก็บใบได้ ก็ใช้ใบแป้นนี่แหละ ใส่แกงนู่นแกงนี่ เวลาเราไม่มีใบชะลาเนาะ แล้วก็เอาใบแป้นเนี่ยใส่แทนได้ แล้วก็มันก็เผ็ดร้อนแหละ เผ็ดร้อนเหมือน ใบรา ใช้แทนกันได้ ป้าต๋อยชอบฉู่ฉี่ปลาทูอ่ะ ป้าต๋อยจะเก็บใส่เยอะๆเลยเนี่ย ถ้ายอดอ่อนๆมันเนี่ย ป้าต๋อยจะเก็บใส่เยอะๆ ป้าต๋อยชอบกิน มันหอมดีด้วย แกงปลากดอย่างหนึ่ง ป้าต๋อยชอบแท้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วปลากด แฟนป้าต๋อยไม่อยู่ก็เลยไม่ได้ลงคลอง ไม่ได้วางอวนปลากด ถ้าไม่งั้นถ้าว่าฝนตกน้ำเหนือมีในคลองนะ ที่ว่าน้ำแค่นๆน่ะ แฟนป้าต๋อยจะไปวางอวนแล้วก็มันก็จะติดปลากด โอ้ ได้แกง แต่ว่าแถวนี้เขาไม่ค่อยชอบกินกันนะปลากด ที่เนี่ยที่สวีเนี่ย ปลากดแถวบ้านที่ป้าต๋อยอยู่นี่เขาไม่ค่อยชอบกินกัน น้อยคนที่จะกิน เขาว่าคาว แต่ป้าต๋อยว่ามันก็คาวทุกปลาแหละ เนาะ มันของคาวนี่ มันอยู่ที่เราทำด้วย อย่าให้มันคาว มันก็กินได้ อร่อยดี ตอนนี้ไม่มีแล้ว ถ้าจะกินปลากดก็ต้องไปตลาด ต้องไปหาซื้อ วางอวนเองไม่ได้ ส้มแป้น ใบแป้น ใบแป้นเขาเรียก เขาไม่ได้เรียกใบส้มแป้น เขาเรียกใบแป้นแถวเนี้ย แต่มันมีลูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ป้าต๋อยก็ยังไม่รู้เลย เพราะว่าไม่เคยเห็นมันมีลูกอะ่ะ มันเป็นพืชแบบว่ากินใบมั้ง กินยอดมันอะ่ะ กินยอดอ่อนมัน คงจะไม่มีลูกหรอก โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆ ป้าต๋อยก็ เอาใบแป้นมาให้ดู ประโยชน์ของใบแป้นก็เหมือนกับ ผักทั่วไป ใช้ใส่แกง ประโยชน์ของเขาก็มี ใช้ใส่แกง หอมอร่อย ก็เหมือนกับใบมะกรูด แต่ว่ามันคนละกลิ่นกัน ใบแป้นจะออกกลิ่นอีกอย่าง ใบมะกรูดก็ออกอีกกลิ่นอย่างนึง โอเคจ้าเพื่อนๆ ป้าต๋อยขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ คลิปนี้ สวัสดีจ้า